สวัสดีครับ ก็คราวที่แล้วนะครับ เราก็เรียนเกี่ยวกับคอนเซปต์ของการเขียนโปรแกรมแบบ OOP นะครับหรือการใช้ Object เนี่ยในการช่วยในการเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งเราก็พบว่าการที่เราจะสร้าง Object มาได้เนี่ยเราต้องมี Attribute แล้วก็ Behavior หรือคุณสมบัติและพฤติกรรม ซึ่งตัวที่จะกำหนดคุณสมบัติและพฤติกรรมนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ก็คือโจทย์ของเรานั่นเองครับ อย่างโจทย์คราวที่แล้วของผมก็คือรถสองคันนะครับ อยู่ในจักรวาลของผมนะครับ แล้วก็วิ่งแข่งกัน เราเลยสนใจแค่ความเร็วความเร่งแก๊สตำแหน่ง และรถทำได้แค่วิ่งเร่งความเร็วชะลอและเบรกชะลอเข็มพลิกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับเราจะมาดูต่อครับก็คือว่านอกจากที่ Object เนี่ยครับมันจะมี Attribute และ Behavior แล้วนะครับ Object เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์ระหว่างกันได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นผมนะครับจะให้มีรถนะครับกับคนเนี่ยมีความสัมพันธ์กันนะครับ ผมก็เลยขอสร้างคนขึ้นมาก่อนนะครับ ให้เป็นลักษณะคนพื้นฐานก็คือ มีเพศมีอายุหรือปีเกิดนะครับแล้วก็น้ำหนักคนทำได้แค่กินนอนเล่นถ่ายนะครับ เราจะสร้างความสัมพันธ์ของคนกับรถกันในแง่ของการเป็นเจ้าของพาหนะเคลื่อนที่อย่างหนึ่งนะครับ ผมก็เลยต้องต้องขอสร้างคลาสคนย่อยขึ้นมานะครับ หรือถ้าเกิดภาษา OOP หรือสวยงามนะครับ ก็เรียกว่าสร้างคลาส extend หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ซึ่งไอ้คนย่อยเนี่ยนะครับ ผมจะแบ่งเป็นคนรวยคนจนและปานกลางแล้วกัน สมมุติว่าผมสร้างคนจนก่อนแล้วกันนะครับ คนจน คนจนนะครับ อ่ะผมสร้างคนจนก่อน คนจนเนี่ย ถึงเขาจะจนเขาก็เป็นคนเหมือนกับเราถูกไหมครับ เขาก็จะมีคุณสมบัติเหมือนกับคนทุกประการเลย นี่ คุณสมบัติเหมือนคนเหมือนคนทุกประการเลยนะครับ ขอกรอบอันนี้ใส่นี้ โอเคนะครับ ขอย่อหน่อยนะครับ เขาก็จะมีคุณสมบัติย่อเกินไปละ เหมือนคนทุกประการเลยเอาใหม่ ย่อใหม่นะครับ ฟึบ อ่ะ นี่แล้วกัน โอเค เขาก็จะมีคุณสมบัติเหมือนคนทุกประการ ทีนี้สิ่งที่มีเพิ่มนะครับ ก็คือว่า เขาเนี่ยนอกจากจะเป็นเหมือนคนทุกประการแล้วเนี่ย เขาจะมีช่องหนึ่งที่เราสนใจนะครับ ก็คือ attribute เกี่ยวกับความเป็นเจ้าของพาหนะนะครับ ว่าเราก็จะดูครับว่าคนจนเนี่ยมีอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งผมกำหนดว่าจักรวาลของผมเนี่ยนะครับในจักรวาลของผมเนี่ย คนจนนะครับ มีได้แค่จักรยานครับ แล้วก็สร้างจักรยานขึ้นมาครับ จักรยานครับ คนจนนี้มีได้แค่จักรยาน เขาทำอะไรกับมันได้บ้างครับ เขาขี่มันได้ครับ สร้าง behavior ก่อนนะครับ behavior ก็คือขี่ ขี่ครับขี่นะครับ อ่ะ ความจริงเขาอาจจะทำให้ได้มากกว่านี้นะครับเขาอาจจะเบรกจักรยานก็ได้เขาอาจจะยกจักรยานไปฟาดหัวคนอื่นก็ได้เขาจะทำอะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับโจทย์ของเราแต่ว่าเอาเป็นว่าเราสนใจแค่ขี่จักรยานแล้วกันนะครับอย่าลืมว่าตรงนี้ inherit มาจากตรงนี้นะครับโอเคเรามีคนจนแล้ว อ่าคำว่าจนหาย เดี๋ยวใส่ใหม่นะครับต่อไปเราจะสร้างคนปานกลางครับ นะครับอันนี้นะครับคือคนจนนะครับจน นะครับเราจะสร้างคนปานกลางต่อครับปานกลางปอปลาแล้วกัน คนฐานะปานกลางเนี่ยนะครับเขาเนี่ย ไม่จนขนาดมีแค่จักรยานนะครับผมว่าเขาต้องมีภาหนะอะไรที่ดีกว่านั้นนะครับสมมติสมมตินะครับคนปานกลางนะครับก็คือผมสมมติว่าให้คนปานกลางในจักรวาลของผมเนี่ย มีรถคันหนึ่งอ่าก็คือคานั่นเอง ซึ่งรถเนี่ย คืออะไรครับรถนี่จะเป็นคุณสมบัตินะครับหรือ Object เดียวกับ car ที่เราสร้างมาเมื่อครั้งคราวที่แล้วเลยเนี่ย car นี้นะครับ โอเคมี car เขาทำอะไรได้บ้างเราสนใจแค่ขี่แล้วกัน ไอ้ขับแล้วกัน เออ คราวนี้นะครับจุดเด่นนะครับจุดแปลกพลิกผันเนี่ยของคนปานกลางไอ้ของของคน เออประเภทที่สองเนี่ยมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับก็คือมีคนมีรถมีความสัมพันธ์กันใช่ไหมครับทีนี้ผมจะสร้างคนอีกประเภทหนึ่งครับ ผมเรียกว่าคนรวยครับ นะครับคนรวยนะครับรวยใช้สีทองแล้วกัน รวย มองไม่เห็น คนรวยนะครับ คนรวยเนี่ย นะครับนอกจาก จะดีฐานะต้องดีกว่าคนทั่วไปใช่ไหมครับหรือคนปานกลางนะครับก็คือคนรวยเนี่ยเขาจะมีทรัพย์สินเอ้ยมีพาหนะของเขาก็คือ รถหลายๆคันครับ ก็คือคานั่นเองครับ อย่าหาว่าผมเกรียนนะครับ อันนี้ผมจริงจังนะครับ แล้วก็คือเขามีรถหลายๆคันหรือว่าคาร์นั่นเองนะครับนี่ปุ๊บอย่างนี้ อ่ะ พฤติกรรมเราไม่สนใจแล้วกันคนรวยแม่งไม่ไม่ไม่ขับครับอ่า <laughs> มีแค่รถอย่างเดียวโอเคสมมติสนใจแค่นี้ จะเห็นว่าอะไรครับความสัมพันธ์ของคนกับรถเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อย่างเดียวมีได้หลายแบบนะครับอย่างคนกับคนจนเนี่ยไม่มีความสัมพันธ์กับรถเลยใช่ไหมครับเพราะเขาสนใจจักรยานแต่คนปานกลางกับคนรวยเนี่ยนะครับมีความสนใจมีความสัมพันธ์กับรถที่ต่างกันนะครับเช่นเรามาดูกันนะครับอันนี้ที่ผมทำเทคที่แล้วนะครับ คนธรรมดานะครับคนปานกลางเนี่ยกับคนกับรถเนี่ยนะครับมีความสัมพันธ์กันแบบว่าเขาเรียกว่า one to one ครับก็คือคนหนึ่งคนต่อรถหนึ่งคันนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราเป็นคนรวยครับเราอาจจะมีความสัมพันธ์กับรถแบบ one to many ครับคือคนหนึ่งคนต่อรถหลายๆคันนะครับ ซึ่งความสัมพันธ์อย่างนี้เนี่ยมันจะใช้ในการเราเวลาเราออกแบบนะครับโครงสร้างของ Object ต่างๆเนี่ยว่าความสัมพันธ์กันยังไงเราควรจะรู้ไว้เพราะว่าบางทีเราอาจจะเกิดปัญหาแล้วเฮ้ย เอ๊ะ ทำไมเกิดปัญหาอย่างนี้วะ คนมันควรจะมีรถคันเดียวหรือเปล่า หรือควรจะมีหลายๆคัน หรือว่า เอ๊ะ จุดตรงนี้เนี่ย มันควรมีความสัมพันธ์กับตรงนี้แบบไหน ถ้าเกิดมีความสัมพันธ์แบบ one to many ตอนเลือกมาเนี่ย เราก็ต้องควรจะ search ใช่ไหมว่าอันไหนที่ดีที่สุด หรือว่าถ้ามีความสัมพันธ์แบบ one to one เนี่ย เราก็อาจจะใช้คำสั่งอื่นแทนเป็นต้นนะครับ อันนี้พูดเป็นกว้างๆ อาจจะไม่รู้เรื่องช่างมันครับ เรามาทำเรามาทำจริงเลยดีกว่า ก็ทำจริงนะครับ ของเดิมนะครับ เราก็มาอยู่ที่โค้ดเราอันเก่าที่มีแค่รถกับโปรแกรมครับ ที่ผมเรียกโปรแกรมว่าจักรวาลเนี่ยนะครับ ผมก็จะเริ่มเลยนะครับ ให้เราสร้างคลาสใหม่นะครับ ที่ชื่อว่าคนนะครับ คนเนี่ยนะครับ เราจะมีสนใจสนใจแค่ attribute แล้วกันนะครับ ก็จะมี สมมติผมเพิ่มเลยเป็น name ด้วย เพิ่ม name แล้วกัน name gender public ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อความง่ายนะครับ เราจะไม่ค่อยสนใจแล้วมากทำแค่นี้ public ดู gender ดูเพศดู gender ได้อ่า public string int age ก็ public int weight อ่า แล้วก็คนสร้างมาต้องใส่ name ใส่เพศ จริงๆเพียงเพศนี่เราก็เราอาจจะเก็บเป็นรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ string ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ผมมีเวลาผมอาจจะทำคลิปวิธีการเก็บข้อมูลที่น่าจะดีกว่านี้นะครับ ก็ลองเลยแล้วกันนะครับ this name เท่ากับ name this gender เท่ากับ gender this age เท่ากับ age this weight เท่ากับ weight นะครับ สมมติเราสนใจแค่นี้นะครับอ่าโอเค อาจจะถ้าขยายหน่อยอาจจะเพิ่มอ่า behavior สักนิดนึง เขาทำอะไรได้บ้างเขาอาจจะกินได้ครับ eat eat อ่าแค่นี้ครับขี้เกียจครับที่เหลือ เอาคนแค่นี้ก่อน เราสนใจแค่ความสัมพันธ์ของคนกับรถ ต่อมา เริ่มสนุกแล้วครับ เราจะเริ่มสร้างนี่แหละครับ คนรวยครับเอ้ยไม่เอาสร้างคนปานกลางก่อน คนจนเราไม่สร้างนะครับ ไม่ใช่เพราะเขาจนนะครับ เพราะว่าเขาไม่ไม่มีความสัมพันธ์กับรถนะครับเราไม่สร้าง คนอย่างธรรมดาอย่างพวกเราครับก็คือ we people นั่นเองปึ๊บ คนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ย extend มาจากอะไรครับ คนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น คนธรรมดาเขามีอะไรเพิ่มครับ มีมีรถเพิ่มครับ มี car car ครับ แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ ก็คือใส่อายุ เพศ เอ้ย gender นะครับ ก็ base Base ก็ name base ก็ใส่ name เข้าไป name กับ gender แล้วก็ age แล้วก็ weight อ่า base ก็คือเหมือน super ในภาษา Java หรือ หรือ Flash Action Script นะครับ แล้วก็บอกว่าสร้างรถขึ้นมาคันหนึ่ง public car car เราจะมองว่า class เป็น data data type ก็ได้นะครับ ถ้าจะมองแบบง่ายๆ this dot car เท่ากับ car อ่าได้ละโอเค ต่อมาครับเราได้คนธรรมดาละ เราก็สร้างคนรวยต่อครับ คนรวยนะครับ คืออะไรครับ rich people นะครับ rich people นะครับ คนรวยเนี่ยก็ extend มาจากคนเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เขาก็จะมีรถหลายคันครับ ก็คืออะไรครับ car เป็น array ครับ แล้วก็ cars นะครับ เอ๊ะตะกี้เรา public ว่าโอเค public เรามี cars car แล้วก็ argument ก็เป็นอะไรครับ car car บางทีผมชอบเรียก argument กับ parameter สลับกันนะครับ ก็ขออภัยนะครับ เป็นความชินนะครับ โอเค จากนั้นก็อย่าลืม base โอเคครับ จากนั้นครับ แล้วก็เซตค่าพื้นฐานครับความจริงจะเป็น car มี s นะครับ โอเค พร้อมแล้วก็มาใส่ในจักรวาลของเราเลยครับ สมมุติว่าผมใส่ตรงวันนี้ของเก่านะครับ ยังลืมลบ ใส่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เราจะสร้างรถขึ้นมานะครับ รถเป็นอย่างนี้ ผมสร้างอีกคันนึงแล้วกัน car Benz Benz สี gold เร็วมาก อ่ะ คนรวยเนี่ย มี Benz กับ ซี สอง นะครับ ซี สอง คือ my car เอ้ย คนรวยมีรถ Benz กับ ซี หนึ่ง นะครับ แล้วก็สร้างคนรวยขึ้นมาเลยครับ rich มีขีด future คือผมในอนาคตนะครับ เราก็ต้องอนุมานตัวเองจะรวยก่อนนะครับ rich นะครับปุ๊บ car นี้ครับ ผมใส่เป็นอย่างนี้เลยก็ได้ครับ new car ครับ array ของ array ของรถครับ ซึ่งข้างในมี Benz แล้วก็มี ซี สอง นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ array ของรถนะครับ อ่า ให้ดูก่อน จากนั้นครับก็ใส่ต่อครับก็คืออะไรครับ ที่ผมใส่ใส่ต่อก็คือ มีรถแล้วอะไรต่อครับ มีอ่านต่อครับจำไม่ได้ก็มีเพศมีชื่อครับ ผมชื่อชื่อว่า n future มีขีด future แล้วกัน เพศ male อายุ ยี่สิบสอง น้ำหนัก ห้าสิบ โอเค ต่อไปครับ we people ครับ ก็คือคนเราครับ ก็คือมี now นะครับ เราตอนนี้นะครับเท่ากับ new people รถที่เราใส่ครับ คือ ซี หนึ่ง ครับ มีรวยแค่ ซี หนึ่ง มีอะไรบ้างเอ่อชื่ออะไรครับ มีเพศ male ก็ได้ male อายุ สิบแปด นะครับ หนัก ห้าสิบ อ่าเราก็ลองทดสอบเลยครับ console write line ครับ ลองพิมพ์ออกมาครับว่าได้มาหรือเปล่า rich car one ก็คือมี future บวกบวกกับมี future dot car oops แป๊บนึงนะครับอ่าลืมเติม semicolon ครับปึ๊บ โอเค แล้วก็นี่นะครับผมมี future car dot cars ก็ว่ามันไม่มีนะครับ ตัวแรก ศูนย์ dot name รถคันแรกต้องเป็นเบนซ์ถูกไหมครับ โอเค จากนั้นแล้วก็ console dot write line ต่อครับ dot write line v car บวก me now dot car dot name ครับ อ่ะ ก็มาดูรถนะครับปุ๊บ ครับ อ๋อ error แป๊บนึงนะ อ๋อ error ครับ เรา convert เรา string เพลินครับ มันเป็น int ครับ บ้าจริงๆเลย บางทีผมก็เบลอๆอย่างนี้นะครับใจเย็นนะครับ ปึ๊บ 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 save นะครับ แล้วก็ลอง run ดูนะครับ ปึ๊บ ครับ อุ้ย ดูไม่ทันนะครับ จะเห็นว่า ที่ดูที่โค้ดเรานะครับ โปรแกรมเรานะครับ ก็คนรวยก็มีเว้นนะครับ เป็น array ช่องแรกนะครับ ส่วนคนทั่วไปก็ car name ก็คือรถคันเดียวครับ ก็นี่แหละครับ คือการที่เราเอา object สองอันมีความสัมพันธ์กันนะครับ ก็คราวหน้าครับ เราก็จะมาดูเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้มากขึ้นนะครับ ของการใช้ object นะครับ ก็เจอกันวิดีโอหน้าครับผม